สิ่งที่ทำให้เจอ Magic Moment ในการเขียนบันทึก Morning Pages ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะ และวันนี้เนี่ยเราก็อยากจะเอาประสบการณ์จากการที่พลอยได้เจอ Magic Moment ในตอนที่เราเขียน freewriting ในตอนเช้าที่เป็น Morning Pages อะค่ะ มาแชร์ให้ทุกคนฟังว่า เอ้ย เวลาที่เราได้เจอ Magic Moment อะเรามีวิธีการอะไรบ้างที่นำพาเราไปเจอกับ moment เหล่านั้น คือว่าพลอยอะก็เขียน Morning Pages มาประมาณ สาม ปีนะคะ แล้วก็หลายๆ ครั้งเนี่ยเราก็พบว่าเราอะได้เจอกับสิ่งที่เราเรียกเอาเองนะว่า magic moment เออซึ่ง magic moment ของพลอยอะมันคือการที่แบบเวลาที่เรามีความรู้สึกอาจจะเป็นทางด้านลบเนาะเป็นอารมณ์ที่ไม่ค่อยดี พอเขียนเขียนไป แล้วกลายเป็นว่าเราสามารถเปลี่ยนอารมณ์นั้นน่ะให้มันกลายเป็นอารมณ์ในเชิงบวกได้ หรืออย่างน้อยก็คือเป็นกลางไม่เป็นลบ หรือ magic moment อาจจะเกิดตอนที่เราอาจจะมีปมอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ในใจ แล้วการเขียนน่ะมันพาไปให้เจอกับการ unlock ปมเหล่านั้น รวมไปถึงการที่ช่วยทำให้เราอะเปลี่ยนมุมมองต่างๆ ที่เราใช้มองโลกนี้ จากเลนส์ที่มันอาจจะแบบหม่นหม่นมัวมัวเป็นเลนส์ที่แบบเออสดใสมากขึ้นได้ นั่นแหละก็คือสิ่งที่พลอยเรียกว่า magic moment ที่เกิดขึ้นตอนที่เราเขียน morning pages ค่ะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราก็จะ cover วิธีการทั้งหมดนะคะ ซึ่ง base จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ มันก็เกิดขึ้นระหว่างที่เราเขียนไปอะเนาะ ซึ่งสิ่งที่แบบทำให้เรา กลั่นกรองออกมาเป็นวิธีการเหล่านั้นน่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบโหอัตโนมัติโดยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็เกิดขึ้นจากการที่เราได้อ่านหนังสือหลายๆเล่มนะคะ แล้วก็เอามาใช้จริงในชีวิตในตอนที่เราเขียนบันทึกนี่แหละ เออ แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ยการทำแบบนี้หรือการถามตัวเองแบบนี้หรือมุมมองความคิดแบบนี้มันช่วยทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงของตัวเองได้อ่ะทีนี้เราก็จะมา cover ทั้งหมด สี่ part ด้วยกันค่ะ ว่าสิ่งที่เราจะพูดเป็นวิธีการเนาะเราสามารถที่จะรวบรวมวิธีการของตัวเราเนี่ยเป็น สี่ หมวดด้วยกันนะคะ ก็คือจะเป็นหมวดของการใช้ความรู้สึก หมวดของมุมมอง หมวดของการ romanticize ชีวิต แล้วก็หมวดของ why ในชีวิต โอเค แล้วก็แต่ละหมวดเนี่ยก็จะมีวิธีการที่ย่อยๆลงไปนะคะ วันนี้พลอยคงจะแบบไม่ได้ลงลึกมากถึงแต่ละวิธีการนะคะ แต่ว่าก็จะอธิบายสั้นๆ พอที่จะให้หยิบไปใช้ได้ ส่วนถ้าเกิดว่าเออใครรู้สึกว่าเฮ้ย อี พี นี้คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อาจจะลองมาคอมเมนต์บอกพลอยหน่อยนะคะ เผื่อว่าเราจะจัดทำเป็นแบบเออพอดแคสต์ลงลึกในรายละเอียดถึงแต่ละวิธีการ หรือไม่แน่นะ ใครจะไปรู้เนาะเออแบบเทคนิคทั้งหมดนี้เราอาจจะรวบรวม เขียนออกมาเป็นหนังสือได้หรือเปล่า อ่ะก็รอดูกันต่อไปนะคะโอเคในหมวดแรกเนี่ยเราอ่ะใช้การใช้ความรู้สึกค่ะเออเพราะว่าพลอยอ่ะรู้สึกว่าจริงๆก็คือแบบเพิ่งจะแจ่มแจ้งชัดเจนกับตัวเองนะว่าความรู้สึกอ่ะมันมีประโยชน์ในการเป็นสัญญาณเพื่อที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างโดยเฉพาะสิ่งที่มันอยู่ในแบบเบื้องลึกของจิตใจอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ให้เป็นประโยชน์เนาะมันก็จะเป็นการจับสัญญาณที่ดีมากๆว่าเรายังมีอะไรที่มันแบบเออเป็นด้านมืดเป็นอะไรตกค้างอยู่ในจิตใจอยู่บ้างนะคะก็จะช่วยบ่งบอกสภาวะของตัวเราได้ดีมากๆเลยทีเดียวอ่ะอันแรกวิธีการแรกในการใช้อารมณ์ความรู้สึกก็คือการตั้งชื่อให้กับความรู้สึกนั้นค่ะคือถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าแบบมันมีความหม่นๆเนาะมีความลบๆมีความเนกาทีฟอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามที่จะตั้งชื่อให้เขาหน่อยเพื่อที่เราจะได้รู้จักว่าสิ่งที่เรากำลังรู้สึกเนี้ยมันคือความรู้สึกอะไรมันจะไม่ใช่แค่การตั้งชื่อว่ารู้สึกไม่ดีรู้สึกเศร้าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะอันเนี้ยมันจะแบบผิวเผินเกินไปแล้วเราจะไม่สามารถไปต่อได้เราลงลึกลงไปให้ได้มากที่สุดนะคะว่าเออเรารู้สึกไม่ดีไม่รู้สึกไม่ดียังไงรู้สึกไม่ดีเพราะอะไรนะคะแล้วก็ทำให้มันชัดเจนที่สุดว่าสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอยู่เนี้ยเออมันเรียกว่าอะไรกันแน่วิธีที่สองนะคะก็คือเวลาที่เราเขียนเขียนไปใช่ไหมแล้วเราก็อาจจะมองเห็นและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเนี่ยเราลองถามตัวเองดูว่าเออไอ้ที่เรากำลังเขียนอยู่เนี้ยมันจริงไหมมันเป็นข้อเท็จจริงหรือมันเป็นความรู้สึกกันแน่มันเป็นความที่เรารู้สึกคิดไปเองหรือเปล่าอืมซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะเราอะก็แค่รู้ตัวว่าอ๋อสิ่งเนี้ยไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้วมันเป็นความรู้สึกมันเป็นการรับรู้มันเป็นการคิดไปเองของเราแต่ภายใต้การคิดไปเองนั้นน่ะมันมีความคิดอะไรอยู่เออความคิดอะไรที่มันนำมาซึ่งความรู้สึกนั้น มันเป็นความเชื่อผิดๆหรือมันเป็นการทำงานของอีโก้เราหรือเปล่าอ่าก็ลองสำรวจดูนะคะวิธีการที่สามก็คือการแยกตัวเองออกจากความรู้สึกคือแต่ละวิธีการนะมันอาจจะไม่ได้แบบต้องทำพร้อมกันทั้งหมดนะคะก็คือ เลือกหยิบแค่อันใดอันหนึ่งค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆก็ได้อย่างอันที่สามเนี่ยการแยกตัวเองออกจากความรู้สึกเนี่ยคือเราก็ต้องฝึกการที่จะรับรู้ว่าเรารู้สึกอะไรมาก่อนนะเนาะพอเรารู้แล้วว่าเออสิ่งที่เรากำลังรู้สึกอ่ะมันคืออะไรเราพยายามแยกตัวเองออกมา เรากับความรู้สึกคือมันเป็นคนละสิ่งกันอ่ะมันเป็นคนละหน่วยกันเออเพราะฉะนั้นน่ะเราจึงสามารถที่จะมีความรู้สึกที่ไม่ดีได้การรู้สึกไม่ดีไม่ได้แปลว่ามันตัดสินคุณค่าของตัวเราการรู้สึกไม่ดีไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีนะคะเออแค่เรารับรู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราลองเผชิญหน้ากับเขาดูกับความรู้สึกที่มันไม่ดีนั้นน่ะเราลองเผชิญหน้าดู แล้วเปลี่ยนความรู้สึกที่มันเป็น negative ให้เป็น positive ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะแล้วแต่ความรู้สึกที่แต่ละคนเจอเนาะก็ลองหามุมมองที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนความรู้สึกลบๆนั้นให้กลายเป็นบวกได้เออมันมีมุมมองไหนหรือมีความคิดอะไรที่มาเปลี่ยนความคิดเดิมๆเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆของเราได้บ้างวิธีการที่สี่นะคะก็คือการใช้ความรู้สึกเพื่อที่จะแยกสิ่งที่เรากำลังเผชิญหน้าเนี่ยว่าเฮ้ยปัญหาที่เราเกิดที่มันเกิดขึ้นกับเราทำให้เรารู้สึกไม่ดีต่างๆนานาเนี้ยอะไรที่มัน control ได้อะไรที่มัน control ไม่ได้บ้างแยกฝั่งออกจากกันให้มันชัดเจนเลยนะคะในส่วนที่เรา control ไม่ได้อะเรามองและเรายอมรับนะเราอย่าพยายามที่จะเข้าไปควบคุมมันเพราะว่าการที่เราจะควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้อะนั่นแหละมันจะทำให้เราเกิดความเครียดเกิดความอึดอัดและเกิดความรู้สึกไม่ดีไปจนถึงเกิดการตัดสินคุณค่าในตัวเราเรามาโฟกัสสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะแล้วก็เวลาที่เราแยกออกจากกันได้แล้วว่าเอ้ยอะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราโฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้เวลาที่เราจะตั้งเมทริกซ์ในการวัดผลอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็ต้องรู้เท่าทันไอตัวชี้วัดเหล่านั้นนะ คือไม่ใช่ว่าเราตั้งตัวชี้วัดแล้วเอาแต่วัดในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็มาทึกทักว่าเราทำไม่ได้ทั้งที่จริงแล้วว่าไอ้ตัวชี้วัดเหล่านั้นนะมันแค่บอกเราว่าเออเรามาถูกทางหรือเปล่าถ้าเรามาไม่ถูกทางเรากลับไปแก้ในสิ่งที่เราควบคุมได้นะคะก็ให้รู้เท่าทันในสิ่งที่เราอะตั้งขึ้นมาเพื่อชี้วัดตัวเองเนาะหมวดต่อมานะคะก็คือการใช้มุมมองค่ะ มุมมองเนี่ยเป็นการใช้มุมมองที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายออกไปนอกเหนือจากมุมมองปกติที่เราใช้มองตัวเองอ่าอย่างเช่นการใช้สายตาของบุคคลที่สาม third eye view เนาะก็คือว่าลองเอาสายตาของคนนอกอะมองเข้ามาในสถานการณ์ที่เรากำลังเขียนบันทึกอยู่ในสิ่งที่เรากำลังเจอเนี่ยว่าถ้าเป็นคนอื่นมองเข้ามาในเรื่องนี้ถ้าเราเป็นคนอื่นเนาะถ้าสมมติเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเราสมมติเป็นเรื่องของเพื่อนเราเป็นเรื่องของน้องเราเป็นเรื่องของญาติเราอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกคนคนนั้นว่าอะไรเราจะพูดอะไรกับเขาเพราะเชื่อว่าหลายๆครั้งอะเราจะเจอว่าทางออกมันจะไม่ได้ยากขนาดนั้นและเราก็จะใจดีกับตัวเองได้มากขึ้นมุมมองถัดมานะคะก็คือพลอยตั้งชื่อให้มันว่าฉันมาจากโลกอนาคตสถานการณ์ที่เราเจออยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราลองติ้งต่างจินตนาการว่ามีตัวเราในอีกหกเดือนข้างหน้าในอีกหนึ่งปีข้างหน้าหรือในอีกสิบปีข้างหน้าก็ได้มองมาจากอนาคตแล้วบอกเราในวันนี้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าคนในอนาคตคนนั้นน่ะจะพูดอะไรกับเราหลายๆครั้งที่พลอยใช้มุมมองเนี้ยเราอะก้าวข้ามปัญหาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นเพราะเราอะเชื่อเสมอว่าถ้าเราจะอยู่รอดไปถึงอีกสิบปีข้างหน้าแปลว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มันจะต้องง่ายมากๆกับฉันในอนาคตตอนนั้นแล้วแน่ๆมุมมองถัดมาก็คือ มุมมองความเจ็บปวดค่ะเอออันนี้อาจจะแบบฟังดูโหดๆนิดนึงเนาะแต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกแบบแตกสลายรู้สึกเจ็บปวดใช่ปะเราลองตั้งสติแล้วมองดูดีๆว่าความเจ็บปวดเนี้ยเราเจ็บปวดอะไรเรามีความเชื่ออะไรผิดๆอยู่ไหมที่ทำให้เรายังคงเจ็บปวดอยู่แบบนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่รู้ตัวหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะถ้าเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยให้ลองนึกย้อนกลับไปถึงครั้งแรกที่เราอ่ะได้เคยสัมผัสกับความรู้สึกเจ็บปวดนี้ซึ่งส่วนใหญ่อ่ะพอพลอยใช้วิธีการเนี่ยมันจะพาเรากลับไปเจอ inner child ของตัวเองเออซึ่งถ้าเราค้นพบว่านั่นมันเป็นความรู้สึกที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความเชื่อในวัยเด็กอืมมันก็จะแบบง่ายมากเลยที่จะบอกกับเด็กคนนั้นว่าเออความเชื่อนั้นมันไม่เป็นจริงนะอืมเพราะฉะนั้นมุมมองถัดมานะคะก็คือการย้อนปมวัยเด็กนั่นเองก็คือการโอบกอด inner child ของตัวเองค่ะพอเราลองย้อนกลับไปถึงแบบจุดเริ่มต้นของความรู้สึกบางอย่างที่ไม่ดีแล้วคิดว่าเออมันเกิดขึ้นครั้งแรกหรือว่าแบบครั้งแรกๆที่เราจำความรู้สึกนี้ได้อะมันเป็นในช่วงวัยเด็กวัยนั้น เราก็ลองปล่อยลองอนุญาตให้ตัวเองอะกลับไปรู้สึกถึงความรู้สึกนั้นในวันนั้นในสถานการณ์นั้นแบบ exactly เลยอะ ลองจินตนาการว่าเรากลับไปเป็นเด็กคนนั้นนะคะ ลองสัมผัสกับความรู้สึกนั้นจริงๆเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าใจว่าในวันนั้นน่ะมันรู้สึกยังไงที่มันแบบทำให้ยังตกค้างมาจนถึงทุกวันนี้อะเนาะพอรู้สึกเสร็จแล้วก็ให้เราในวันนี้นะคะได้พูดคุยกับเด็กน้อยคนนั้น ว่า ถ้าเกิดว่าเจ้าหนูโตขึ้นมาแล้วหนูจะรู้ว่า สิ่งที่หนูรู้สึกและความเชื่อที่ทำให้หนูรู้สึกนั้นมันไม่เป็นจริงเลยเนี่ยผ่านมาสิบปีผ่านมายี่สิบปีผ่านมาสามสิบปีสี่สิบปีแล้วทุกอย่างมันไม่ได้มีอะไรเป็นไปตามความเชื่อที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกนั้นเลยชีวิตเธอยังดีมากเธอยังแบบยังคงเติบโตมาได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เชื่ออยู่เนี่ยมันไม่จริงนะพอเราได้พูดคุยกับเด็กน้อยคนนั้นแล้วอะค่ะเราก็กอดเขาโอบกอดเขาแล้วก็บอกเขาไว้สักหน่อยว่า เขาเก่งมากแล้วนะ ที่สามารถเติบโตมาได้บนความรู้สึกนั้นมาตลอดสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วใช้ชีวิตมาได้อย่างดีจนถึงวันนี้และที่สำคัญผ่านมาอีกตั้งนานหลายสิบปีอะ เธอยังปลอดภัยแล้วก็สบายดีนะมุมมองถัดมานะคะก็คือบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกที่เราไม่ชอบใจไม่พอใจในตัวเราเองไปจนถึงมุมมองที่เรารู้สึกเกลียดตัวเองอันเนี้ยเราจะใช้เทคนิคนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอในสิ่งที่แบบเอ้ยมันทริกเกอร์กับความรู้สึกที่เราไม่ชอบด้านนั้นๆของตัวเราเองเราก็จะพยายามเขียนออกมาว่าแล้วตอนเนี้ยเราอะรู้สึกยังไง ให้ลองจินตนาการหลังจากเขียนความรู้สึกออกมาแล้วอะว่าถ้ามีเราอีกคนนึงอยู่ในอีก universe หนึ่งอีกโลกหนึ่งแล้วเดินเข้ามาบอกเราคนเนี้ย เราคนนั้นน่ะจะบอกเราคนนี้ว่ายังไง ตอนที่พลอยใช้วิธีการเนี้ยเรารู้สึกว่าเราสามารถพูดกับตัวเองได้แบบได้ใจดีมากขึ้นอะมากขึ้นมากๆกว่าคนที่เราเป็นอยู่ปัจจุบันได้ใจดีมากกว่าการใช้มุมมองการใช้สายตาของตัวเราเองที่มองตัวเราในปัจจุบันมุมมองถัดมานะคะก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันสิจ๊ะ คือบางทีอ่ะเรามักจะมีความกลัวความกังวลอะไรในสิ่งที่แบบยังไม่เกิดขึ้นสิ่งที่มันเป็นอนาคตแต่ว่าเรากลัวและเรากังวลล่วงหน้าไปแล้ว การใช้เทคนิคนี้ค่ะกลับมาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็คือการบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่เรากังวลสิ่งที่เรากลัวมันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะมันเป็นแค่ความคิดล้วนๆเลย แต่ก็ไม่ต้องไปตัดสินตัวเองนะคะว่าแบบเฮ้ยแกจะบ้าหรือเปล่าแกจะคิดทำไมอะไรเงี้ยเออก็แค่บอกตัวเองว่าเออดีแล้วนะที่รู้สึก ดีแล้วนะที่รู้ตัว แต่ว่าเหตุการณ์นะมันยังไม่เกิดขึ้นไม่ต้องรีบรู้สึกหรอก เดี๋ยววันที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะเราอาจจะไม่รู้สึกแบบนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบรู้สึกไปก่อนแค่อยู่กับปัจจุบันโฟกัสกับสิ่งที่รู้ว่าต้องทำอะไรก็พอแล้วมุมมองถัดมานะคะก็คือมุมมองที่มีกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่าตัดสินตัวเองจากปัญหาที่เกิดขึ้นอย่าตัดสินคุณค่าของเราจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นถ้ามีปัญหาเข้ามาใช่ไหมคะเราก็มองปัญหา คือถ้าเกิดว่าเราเขียน journal อ่ะมันก็จะค่อยๆเรียบเรียงออกมาว่าเออปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะมันคืออะไรไม่ว่าจะแบบเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรปัญหาส่วนตัวก็ตามมันเป็นแค่ issue ที่มันเกิดขึ้นสิ่งสำคัญคืออย่าเอาคุณค่าเราไปผูกอยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหามันต้องการแค่ทางออกทางแก้ไข solution มันไม่ได้ต้องการจะตัดสินไม่ได้ต้องการจะให้ความหมายว่าคุณค่าเราคืออะไร ก็แค่มองมันตามความเป็นจริงนะคะแค่หาทางออกให้มันแหละมันอาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดที่เราคิดออกนะตอนนี้แต่มันก็เป็นทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเราในตอนนี้และถ้าเรามองแล้วมองออกแล้วว่าเออโอเคจะออกทางไหนถึงแม้จะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดแต่ถ้าสุดท้ายมันจะแก้ได้หรือมันจะแก้ไม่ได้เนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญการแก้ปัญหาได้หรือการแก้ปัญหาไม่ได้มันก็ไม่ได้บอกว่าคุณค่าของเราเป็นยังไงแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ได้เท่ากับ ไม่ดีพอนะคะคือเพราะบางปัญหามันก็ไม่ได้มีไว้แก้เนาะมันก็คืออาจจะมีไว้แค่มองแล้วก็เรียนรู้มันเฉยๆอีกมุมมองหนึ่งที่เราเอาไว้ถามตัวเองเวลาที่เขียน journal แล้วแบบเออได้เจอกับ อะไรบางอย่างที่มันเป็น pattern หรือซ้ำๆอ่ะ อืมเราก็จะถามตัวเองว่าถ้าปัญหาเนี้ยมันเกิดขึ้นมาอีกแล้วมากกว่าหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเนี่ย โลกนี้อยากจะให้เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้หรอแทนที่เราจะไปโฟกัสกับความเศร้าความทุกข์หรือว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นน่ะพอเราเริ่มเปิดมุมมองในการที่จะพยายามว่าเฮ้ยเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้มันจะ shift focus ของเราไปในอีกมุมมองหนึ่งแล้วเราจะรู้สึกว่าตัวพลอยเองนะเออก็จะรู้สึกว่าไอ้ปัญหาเนี่ยหรือว่าไอ้สถานการณ์เนี่ยมันก็ดูสนุกมากขึ้นได้เนาะแล้วถ้าสมมติว่านะมันเป็นสถานการณ์ซ้ำๆใช่ไหมคะพอเราคิดว่าเฮ้ยเรา unlock แล้วเราเรียนรู้แล้วฉันคิดว่าฉันเรียนรู้เรื่องนี้จากสิ่งที่มันเกิดซ้ำๆแบบนี้แต่ปรากฏในอนาคตยังเกิดขึ้นอีก ก็ไม่ต้องตกใจไปแปลว่ามันยังมีเรื่องให้เราต้องได้เรียนรู้อีกแปลว่าเราอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ทั้งหมดที่เกิดขึ้นของเรื่องนั้นนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็ take time กับชีวิตเรามีเวลาทางชีวิตให้ได้เรียนรู้นะคะหมวดถัดมาก็คือการ romanticize ชีวิต magic moment ของเราอ่ะมีหลายครั้งที่มันเกิดขึ้นจากแบบเราอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเราอาจจะแบบเขียน journal แล้วแบบเออวันนี้อาจจะยังไม่นึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรอะไรเงี้ยเออเราก็จะแบบพยายามทำชีวิตให้มันดูโรแมนติกดูสดใสมากขึ้นอะไรเงี้ยด้วยการแบบอาจจะใช้คำถามที่มาถามตัวเองเนาะอย่างเช่นว่าการขอบคุณชีวิตในวันนี้อะไรเงี้ยลองให้ตัวเองได้เขียนออกมาดูว่าเอ้ยชีวิตตอนนี้ดีจังที่จุดๆๆอ่าแล้วก็แบบเป็น topic ที่ทำให้เราแบบอ่ะร่ายยาวเรื่องที่เรารู้สึกว่าเอออยากจะขอบคุณอะไรกับชีวิตในวันนี้ออกมา หรือจะเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆที่น่าชื่นชมในชีวิต การได้ list อะไรพวกนั้นออกมาแบบไม่หยุดมือเราจะรู้สึกถึงความมหัศจรรย์มากว่าเฮ้ยมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆให้แบบได้ชื่นชมมากมายขนาดนี้เลยหรอหรือบางทีก็แบบชอบถามตัวเองว่าโชคดีในชีวิตเรามีเรื่องอะไรบ้างเอออันเนี้ยพอแบบเราค้นเจออะไรบางอย่างที่เราไม่เคยนึกมาก่อนว่านี่คือเรื่องโชคดีอย่างยิ่งใหญ่มหาศาลเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตฉันมันดีมากเลยนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะหรือการทำให้แบบชีวิตเราดูแบบโรแมนติกมากขึ้นเนาะ ทั้งทางที่เราเจอปัญหา เออบางทีที่แบบมันมีปัญหาหรือมีเรื่องที่เราเป็นทุกข์เรื่องที่เราไม่เจอทางออกอะไรเงี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะไม่ได้จำกัดว่าแบบจะต้องเป็นคนใกล้ตัวคนในครอบครัวอาจจะเป็น relationship กับเพื่อนกับแบบเพื่อนร่วมงานหรือว่ากับลูกค้าก็ได้อะไรเงี้ยเออถ้าเรารู้สึกว่าแบบมันมีเรื่องที่เราไม่พอใจมีเรื่องที่ทำให้เราเป็นทุกข์เราลองใส่ความรักลงไปในสมการนี้ดูอันที่หนึ่งอาจจะลองมองหาก่อนว่าเฮ้ยมันมีความรักอยู่ตรงไหนไหมในเรื่องเนี้ยในสถานการณ์เนี้ยถ้าไม่มี เอาจากตัวเรานี่แหละ ลองใส่เข้าไปดูว่าเราสามารถใส่ความรักอะไรลงไปในเรื่องนี้ได้บ้าง ชีวิตมันก็จะดูแบบว่าทุ่งลาเวนเดอร์มากขึ้นนะคะ คือมันอาจจะไม่ได้เป็นการทำให้เราแบบสร้างโลกสวย แต่ว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนมุมมองทำให้เราสามารถเลือกที่จะมองอะไรที่มันสดใสมากกว่าเรื่องที่เราคิดว่ามันน่าจะแบบเธอต้องเป็นทุกข์กับมันอะไรแบบเนี้ย หมวดสุดท้ายนะคะ ก็เหลืออีกสามข้อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Your Why ค่ะ คุณค่าในการใช้ชีวิตของเรา คือการที่เราได้ใช้ชีวิตที่มันแบบสอดคล้องกับคุณค่าที่เราต้องการเนาะ สิ่งที่แบบเฮ้ยเราเชื่อเรายึดถือ magic moment น่ะมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราตระหนักรู้ว่าเราได้ใช้ชีวิตสอดคล้องกับสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียน journal เพื่อให้ได้เจอ magic moment เหล่านั้นเนี่ยวิธีแรกเลยนะที่พลอยใช้บ่อยมากก็คือการถามตัวเองค่ะ ว่าตอนนี้ได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้ไหม ไม่อยากให้ ต้องนึกถึงในเชิงของไลฟ์สไตล์นะ ว่าแบบโหได้ไปเที่ยวทุกเดือนทุก weekend ต้องไปทะเล หรือว่าได้มีแบบรูปแบบการใช้ชีวิตแบบไหน แต่ว่าให้มองถึง why อะค่ะ ถึง value ในการใช้ชีวิตของเรา ว่าสิ่งที่เราทำพลังงานที่เราใช้ไปเพื่อทำสิ่งนั้นน่ะมันสอดคล้องกับคุณค่าที่เราเลือกที่จะแบบยึดถือหรือว่าใช้ในชีวิตของเราหรือเปล่า วิธีการถัดมานะคะก็คือว่าระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ยระหว่างที่เราใช้ชีวิตไปเนี่ยมีอะไรที่เราสนุกบ้าง อันนี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรบางอย่างมานานๆ แล้วเราอาจจะเริ่มรู้สึก burnout หรือว่าเริ่มรู้สึกหมดกำลังใจ เราลองวางตัวเองให้ถอยห่างจากเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ดู แล้วเลือกที่จะมีความสุขระหว่างทาง ถ้าทางที่เราเดินไปเนี่ยมันสอดคล้องกับ why กับ value กับคุณค่าที่เราใช้ชีวิต เป้าหมายเนี่ยมันจะมีไว้เหมือนเป็นแบบเข็มทิศอะ เออว่าแบบเฮ้ยเราเรามาถูกทาง แต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับผลลัพธ์อะค่ะ เพราะว่าการที่เราได้ทำสิ่งที่มันสอดคล้องกับ why กับคุณค่าในตัวเราอะเราจะรู้สึกว่าทุกๆวันที่มันเดินไปอะมันมีความหมาย วิธีการสุดท้ายของการสร้าง magic moment นะคะ ด้วยการแบบคิดถึง why ในชีวิตเนาะพลอยเรียกว่า your why in your blue ละกัน เออบางทีที่แบบเราเดินทางไปแบบใช้ชีวิตไปตั้งใจใช้ชีวิตมากเลย แต่ว่าสิ่งนั้นน่ะอยู่ๆมันก็ไม่สำเร็จ อยู่ๆมันก็มีอุปสรรค อยู่ๆมันก็ทำให้เราทุกข์ใจมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เราเริ่มกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันเดินมาถูกทางไหม หรือว่ามันขาดกำลังใจอ่ะมันรู้สึกแบบ self esteem มันตกลงอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ลองกลับมาถามตัวเองค่ะ ว่า เออไอที่เรารู้สึกหม่นหม่นเนี้ยเนาะเรากำลังทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับ why ในชีวิตของเราอยู่หรือเปล่า คือถ้าเกิดว่ามัน align กันมันสอดคล้องกันเนี่ยมันจะทำให้เราอะได้กลับมาทบทวน why ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งในการเลือกที่จะลงมือทำสิ่งนั้นๆ แล้วมันจะเหมือนกับการได้ชาร์จพลังอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่พอเราเริ่มเขียนออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่ได้สอดคล้องกับแบบ value หรือ why ในชีวิตเราเลยอะเออเราก็จะได้กลับมาทบทวนกับตัวเองอีกครั้งว่าแบบโอเคงั้นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะมันใช่ทางที่เราอยากจะไปหรือเปล่า ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น สิบเก้า วิธีการจาก สี่ หมวดหมู่ที่จะทำให้การเขียน Morning Pages เนี่ยสามารถนำพาเราไปเจอกับ Magic Moment ได้ ก็หวังว่าการ recap อย่างไวๆในวันนี้จะพอเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าวิธีการไหน work หรือว่าเพื่อนๆมีแบบเออวิธีการอื่นๆมาแชร์กันก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย